นี่วานดูอะไรอ่ะ การ์ตูนเรื่องอะไรครับเนี่ย เปลี่ยนข่าวให้พ่อได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ยดูแต่การ์ตูน
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจใน
วานจะเปลี่ยนช่องทำไมบ่อยๆเนี่ย
ก็มันมีแต่ธงชาตินะ
เอาคือตอนนี้มัน6 โมงเย็นไม่ว่าหนูจะเปิดไปช่องไหนมันก็มีแต่เพลงชาติไทยทั้งนั้นแหละลูก
ทำไมเราต้องฟังเพลงชาติล่ะพ่อ
เอา งั้นเดี๋ยวพ่อจะพาปาวานนะไปดูบันทึกของหนูดีว่าเพลงชาติไทยอ่ะมันสำคัญยังไง
บันทึกของหนูดี ตอนที่ 5 ยืนตรงเคารพธงชาติ
หนูดีกินไก่ทอดไหมลูก
กินค่ะแม่ หนูดีขอน่องไก่5 ชิ้นนะคะ
5 ชิ้นเลยเหรอ
หนูดีชอบไก่ทอดร้านนี้ค่ะ
แม่ค้า ขอน่องไก่5 ชิ้นข้าวเหนียว2 ห่อค่ะ ได้ค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืน
ทำไมเราต้องยืนตรงเคารพธงชาติ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยด้วยล่ะคะ
เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ แสดงถึงความเป็นคนไทย ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยไงจ๊ะ
อ๋อ เหมือนกับเสียงของคุณลุงที่พูดก่อนเพลงชาติไทยเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะหนูดีเห็นชาวต่างชาติ2 คนนั่นไหม พวกเขามองเราด้วยความชื่นชมมากเลยนะ
จริงด้วยค่ะ
เมื่อหนูดีเห็นคนยืนตรงเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทยได้ ไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนในโลก หนูดีก็จะได้รู้ทันทีว่านี่คือคนไทยยังไงล่ะจ๊ะ
เกิดเป็นคนไทยนี่ ดีจังเลยนะคะแม่
สีแดงหมายถึงชาติและความสามัคคีของคนในชาติ สีขาวหมายถึงศาสนาที่สอนให้เราเป็นคนดียึดมั่นในการทำความดี สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ
หนูดีรักเมืองไทยเท่าฟ้าเลยค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อ้าวปาวาน ทีนี้รู้หรือยังเราเป็นคนไทยเวลาได้ยินเพลงชาติไทยต้องทำยังไง
อ๋อยืนตรงเคารพธงชาติครับ
โหเก่งมากเลยครับแต่บันทึกของหนูดียังไม่หมดนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ว่าเมีย